สองแสนสามแสนสี่แสนจริงๆมันเกือบ0กแสนแต่ว่าเราระฝึกแน่นเดี๋ยวเสพเดี๋ยโอนโอให้คนดูเดยเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรลูกๆให้โอกาสเจ๊ิงกมาขายของแล้วก็ดูเด,ดคนที่ไม่ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้คนในครอบครัวไม่ได้เป็นอะไรกับกูเลย,ยแต่มึงดูเด,ดคนที่แบบว่าใช้คําว่าเพื่อนกับกูใช้คําว่าคนสนิทกับกูเ่อนสาว ทุกคนฟังนะลูกกระเทยแก้งกวางทั้งหลายแหละจำไว้นะทุกๆคนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงคนนี้อย่าคิดว่าแม่ได้เงินเขาแล้วแม่จะต้อง่วยเขามึงจำไว้นะคนไหนที่เราดีกับเขาเราต้องเราเขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาเราอย่าเป็นแต่ผู้รับเขาให้แม่รับอันนี้แม่รับไว้เพราะว่าแม่มีีจริงแต่ว่าแม่จะทางานแม่จะทํางานแต่เงินที่เขาให้แม่มันมากกว่าที่แม่จะเรียกร้องเขาไป แม่ไม่เคยเรียกร้องแม้กระทั่งเป็นตัวเลขแต่ที่เขาให้แม่เนี่ยกบอกตรงนะ